ถ้าบ่มีบาปมันก็สิบ่มีบุญแม่นบ่ล่ะ
อืม
ถ้าบ่มีผู้หญิงก็สิบ่มีผู้ชายเห็นบ่ล่ะ
<laughs> ครับครับ
<laughs> มันก็จะบ่เห็นคุณค่าของมันเห็นบ่ล่ะ
ครับ
ถ้ามีแต่ขาวมันก็บ่มีดำมันก็บ่บ่มีดีก็บ่มีชั่วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ถ้าบ่มีขี้ตมมันก็บ่มีดอกบัวแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันต้องผ่านสิ่งสกปรกซะก่อนมันก็สิสะอาดได้ <laughs> พ่ออยู่จังหวัดใดล่ะ
อืม
พ่ออยู่จังหวัดใด
พ่ออยู่กรุงเทพนะ
เอออยู่กรุงเทพโยมอ๋อ
อยู่กรุงเทพ
เอาปฏิบัติสายใดล่ะ
พ่อเหรอ
เออโยมล่ะ
เราอะเราอะ
เขาเรียกว่าเรา
เออ
เราอะพ่อคือเราอะ
<laughs> สายไหน อ๋อผมเหรอ
อ่า
ก็
สายพุทธ
ก็มีพุทโธบ้างก็หลับตานั่งสมาธิพุทโธ
เออเออ เออบ่แม่นสายพุทธเจ้าเหรอหรือสายหลายองค์
<laughs>
<laughs> หรือสายศาสนาบ่เออถ้าสายพุทธเจ้าเออถูกต้อง
สายแบบไม่เคร่งมาก
อ๋อสาธุ
สายไม่เคร่งมาก
อ่า
ก็มีปฏิบัติธรรมบ้าง
อ่า
สวดมนต์บ้าง
อ่าอยู่กรุงเทพก็หลายๆองค์ตัวสอนเยอะตัวอยู่กรุงเทพนะ
แต่ก็ ฮะ
อ่า ส่วนส่วนมากไปวัดไหน ทุกทุกคน
ตอนนี้อยู่เชียงใหม่แล้วตอนนี้อยู่กับพระอาจารย์ที่เชียงใหม่
เราอยู่เชียงใหม่แล้ว พระอาจารย์นี่อ๋อ อ่านี่ ลูกเต้าได้ไพ่ได้เคยบ่ละ
อ่าแต่งงานหมดแล้ว
อ๋อสาธุ
แต่ยังบ่มีหลาน
อ๋อ ออกราชการ
มีคู่หมดแล้ว
ตอนก่อนทำราชการแล้วเป็นครูแล้วเป็นตำรวจ
ผมเหรอ
อ่า
ราชทำอ่า
พี่
เอกชนของซีพี
เอกสาร อ๋อสาธุ
เนี่ยที่ฟาร์มหมูเนี่ย
อ๋อ
จะมาเยี่ยมฟาร์มหมู
<laughs> ฟาร์มหมูข้างล่างเนี่ย
อ่าทำอยู่ข้างล่างเหรอ
เออ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
ซีพี
ทำอยู่ในกรุงแถวสระบุรีอยุธยา
อ๋อสาธุ
ทำหลายปีแล้ว
สนุกเดินทางเนาะ
เกษียณแล้วตอนนี้
ขี่เครื่องบินมาหรือขี่รถดิ
ฮะมา
ขี่มาเมืองลาวหรือขี่รถหรือเครื่องบิน
อ๋อขี่รถขี่รถมา
โอ้สนุกเนาะ
ขี่รถมากับพระอาจารย์
ขับรถกับอาจารย์
คือที่เมื่อยดีเนาะ
เออพระอาจารย์ก็ขี่ด้วยสลับกัน
เมื่อย เจ็บก้น
<laughs> สลับกันขี่
สลับกัน
เออสนุกนั่งรถล่ะเมื่อยล่ะบ่อยากไปไสเพราะมันนั่งรถเนี่ยมันเมื่อย
เออ ใช่นะ
ผมท้อแท้แต่ตอนที่ไปอินเดียนั่นล่ะ
อืม
เจ็ดแปดปีวันนั่งวัดมือเว้นวันเว้นวันคืนโอ้ยบ่อยากไปไสเห็นบ่ล่ะเพื่อที่ฮอดแต่ละสถานที่นี่เห็นบ่ล่ะ นั่งรถเมล์นี่ ทรมานนั่งรถ
ครับมาจากปากเซจำปาสักอะขึ้นมาถึงนี่
สอนั่งรถเนาะนั่งขี่รถ
ขับมาเลย ขี่รถมาเนี่ย <laughs> เจ็บ เจ็บก้นเลยพระอาจารย์บอกเจ็บก้นเลย
สองวัน
เขาถ้าเขาติดแล้วมันก็ม่วนได้ล่ะไปเห็นสถานที่ต่างๆก็ม่วน
เออ ครับ
อืม
ก็มวนหลายอยู่
นั่นล่ะ แต่ว่ามานั่งสมาธิมันเข้ามาเบิดเลยเขาเห็นมันสายเข้ามาแต่